เจ็บหนัก
เข้าหัว เข้าหัวตายตายไปดิหน้าหี
ไม่ไม่เป็นไรสองหนึ่งสองหนึ่ง
มึงตายแล้วมาอะไรมึงนอนทำไมโง่ ทุเรศ
ได้
มาดิอารมณ์กูขึ้นด้วยตอนนี้อารมณ์พาไปด้วยมาดิมาดิวิ่งแล้วมาดิวิ่งตียังหมาไอ้ตั้มมาดิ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 ยิงแบบฟุกฟุกโกงว่ะไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่มาลีโง่ไอ้โง่ไอ้เทา
โอ้กูตายว่ะ แล้ว ได้ยัยแม่นี่ด่ากูไอ้โง่ได้เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมึงเห็นมาลีไหม
ขึ้นแล้วไอ้สัตว์
มาลีโคตรโง่กูบอกเลยเมื่อกี้เดินโง่ๆเลย มาดิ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 แกแมมมาดิแกแมม
โอ้ยเอ อ ได้
กูชอบไอ้เหี้ย
ไอ้วุฒิมึงเล่นในเลยไอ้วุฒิเล่นใน
แกแมมแกแมมมาดิ
เล่นในเลย
คนดูตัดใจว่าไอ้เหี้ยมีคนโดเนทมาบอกว่าขอให้ตระกูลรามนี้ตายหาพี่มาลีคืออะไร
ตายหาพ่อ
โอ้โหโอ้โหเหี้ยแรงนะ
ใครไปหามึง
เดี๋ยวกูวะ
ไอ้บอลหน้าฮีไอเยเวนหกเจ็ดสองเจ็ดแปดแปดแปดสองแปดแปดสองแปดสองแปดแปดแปดสองแปดแปดสองแปดสองแปดแปดสองแปดสองแปด
เด็กเป็ดบ้านแม่มึงครับ ไอ้สอรวิทย์สออะไรเนี่ยก็เฮ้ยมึงจะโดนเนี่ยอย่างนี้มาดิไม่เอาน้องไม่อยากได้
ตัวจะเป็นเด็กแต่สมองก็ยังเป็นควายชื่อของเขาคือบังบองพม่าเจนแบกปูนขายไข่
ฮ่า โอเค ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองก็ยังเป็นควายบ้านพ่อมึงอะครับ ไอ้กูถามกูใส่ชุดอะไร
แปดทอแปดทอแปดทอแปด
ล่วงหนึ่งสวยเข้าหัว โอ้ยเชี่ยเอ้ย แม่งไม่ไหววะแม่งเลื่อนเหลือสิบไหวเว้ยเลื่อนเหลือสิบว่ะเฮ้ยแล้วใครโทรมาว่าจะโทรมาหาโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงเหรอฮะกูถามว่ามึงจะโทรเบอร์มาทำไมกูเล่นเกมอยู่อยู่เวน มาเป็นลูกไม่เอาครับกูไม่อยากมีพ่อไอ้เหี้ยมึงครับลูกมันพ่อมึงครับ เดี๋ยวกูจะฆ่าให้ด้วยไอ้เหี้ยมึงแหกมึงแหกหูแหกตาดูดิว่าคนดูเฮ้ยคนดูมีหูมีตากันหรือเปล่ากูให้มึงดูว่าชุดที่กูใส่เนี่ยชุดอะไร อ่ะ
แม่งหล่อหล่อแบบเด็กโปก
รอแบบเด็กรอรอแบบเด็กเปียกโปกบัดพ่อมึงครับมึงบอกตัวมึงเองนะ ไอ้เชี่ยนี่กูว่าเฮ้ยมึงอยากโดนกูกระทืบปากไหมวะฮะ สมัยกูเป็นเด็กกูก็ฆ่าคนมาเหมือนกันทำไมอ่ะ
ไอ้บอลหน้าหีไอ้เด็กหีเตอะไอ้สมองควายไอ้นาเกลือสามเก้าสามเก้าสองเก้าเก้าสองเก้า
เออทำไมอ่ะ มึงไม่น่าโตเลยอ่ะบอล
เฮ้ยมันอะไรมาเนี่ยสามเก้าเอ้ยใครโทรมาวะเฮ้ย
สองเก้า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 สองสองเก้าเก้าสอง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 เก้าเก้าสอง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 เก้าเก้าสอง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 เก้าเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งพัน
กูไม่ไหวแล้วกูขอสักสายกูขอสักสายอะ มึงมานี่ดิ เฮ้ยมึงจะโทรมาหาโคตรพ่อมึงอ่ะกูถาม กูถามว่ามึงโทรมาทำไม มึงตอบดิมึงแย่หาแม่มึงเหรอ เชี่ย บล็อกเบอร์แม่งเลย กูบล็อกแม่งให้หมดอ่ะโทรมาหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะคนดู แหมโทรศัพท์เชี่ย
ไอ้บอลมาเล่นด้วยหน่อยเพื่อนเพื่อนขอเล่นด้วยหน่อย
เวลาคนมันตึงคนมาอะไรกันอยู่จะโทรมาหาโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงเหรอฮะ
เพื่อนเพื่อนเชิญมารหัสไอ้ด้ารหัสไอ้ด้า